นี่แหละเขาเรียกว่า หัวปั๊มหัวปั๊ม จริงๆนะครับ ผมเองก็ไม่ได้เป็นคนที่มีอะไรมากเลยนะ นอกจากรอยยิ้มที่มีเสน่ห์ มีรักยิ้ม นะที่มีรักยิ้มบ้าง ก็ถามไปงั้นแหละไม่มีอะไรถามเอง ก็อยากรู้ นะครับเอาละ vivo ช่วงนี้มีคนมาซื้อแล้วหนึ่งเครื่องนะครับแฟนคลับผมเองไม่กล้ามองหน้าเลย ใช้ดีไหม ใช้ดีไหม ใช้ดีมากๆครับผมก็เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของประเทศจีนนะครับผมก็ตอนนี้เพิ่งเข้าไทยมาได้ 6 เดือนนะครับผมใครอยากรู้ว่า vivo นะครับผมดียังไงต้องลองมาใช้กันนะครับเอาละครับ วันนี้ มีอีกหนึ่งเพลง เป็นเพลงสุดท้ายมาฝากกัน ยังไม่ร้องเนาะอยู่กันนานๆยังพอมีเวลาอยู่นะครับผมก็มาพูดถึงงานวันนี้นะฮะเป็นงานวันสุดท้ายแล้วของMobile Expo 2014 นะครับผมก็ มีตั้งแต่วันที่อะไหรฮะ วันที่ 2 ถึงวันที่ 5 นะครับผมก็เชื่อว่าน่าจะมีโปรโมชั่นต่างๆที่ให้ทุกคนได้มาซื้อโทรศัพท์กันนะครับว่าจะเป็นของแถมต่างๆหรือว่าเรื่องของลดราคาต่างๆ นะครับซึ่งวันนี้นะครับเรามีท่านผู้มีเกียรติมากมายนะครับผมทั้งวัยเด็กนะครับผม วัยผู้ใหญ่นะครับผม เรา happy มากๆวันนี้ที่มีคนมาดูกันพันเยอะขนาดนี้รู้สึกปลื้มปิ่มมากๆนะครับผมเลยจะขอมอบเพลงนี้ให้กับ เมื่อกี้ให้เด็กๆไปเยอะแล้วนะครับผมให้กับผู้ใหญ่กันบ้าง จ๋า เดี๋ยวให้พี่ร้องเพลงให้พี่ได้ก่อนนะ นะลูกนะ แม่ดอกสาหยุดการใช้ แม่ดอกทูกวาวบานเย็น โอ้ว่าแม่ดอกสา ใหญ่หนีหน้าสอดเร้น พี่มาคอยเช้าเย็น ก็ยังไม่เห็น ดวงใจ ขอบคุณมากครับ น้องร้องไห้เลยอ่ะ ก็บอกแล้วว่าน้องร้องให้ฟังไม่รู้เรื่อง นี่ผมอุตส่าห์เอาใจพวกคุณแค่ไหนนะดีกันดีกันดีกัน น่ารักน่ารักมากน่ารักมาก เอาละ